เปิดลิสต์ 5 ไอดอลสาว K-POP ถูกค้นหามากที่สุดในอเมริกาปี 2022 เป็นกลุ่มไอดอลสาวจากเกาหลีใต้ที่โด่งดังไปทั่วโลก สำหรับสี่สาว BLACKPINK จีซู JENNIE ROSE และ LISA ต้องบอกเลยว่าสี่สาวมีคาแรคเตอร์เอกลักษณ์แตกต่างกันชัดเจน มีผลงานเดี่ยวแยกกันออกไป ทั้งซีรีส์ ถ่ายแบบ ถ่ายงานโฆษณา ซึ่งเร็วๆนี้มีกระแสข่าวว่า BLACKPINK กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวคัมแบ็กอีกครั้ง ซึ่งเหล่า BLINK ต่างตื่นเต้นและตั้งตารอกันสุดๆแม้ปัจจุบัน
แม้
BLACKPINK กำลังจะเดบิวต์เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วกระแสของพวกเธอยังคงฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่
มีแฟนๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน การันตีด้วยข้อมูลล่าสุด สี่สาว BLACKPINK ชื่อของพวกเธอแต่ละคนถูกค้นหามากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันประจำปี 2022 ได้แก่ 1. LISA 2. JENNIE 3. TAEYEON 4. ROSE 5. จีซู หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ